แต่เดี๋ยวเราถอยหลังก้าวไวเอาว่างไว มาไวติดติ้นครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้อยต้อยโอนก่อนต้อยตั้งลำไม้ตรงแล้วก็ เราจะ ปรับปรับล็อกเลย ปรับตรงแล้ว มันเบื่อต้องต้อยตรงก่อนครับตัวปรับใจปรับล็อก นี่ครับต้อยการนี้ ต้อยการนี้เนี่ยก็เวียงไกลไปนู่นครับนู่นไปนู่น ไม่ว่าต้อยกี่ที่ รำอยู่กี่วันก็ ไม่ต้องกลัวครับรถตาเกแต่กูครับ <laughs> อย่าไปสนใจ มันต้องต้อยหลังเก้าตรงนี้มัน บางที่ก็ไม่อยากอยากเลี้ยงกันแล้วแต่แต่นี้ได้เล่นกับมัน มันเลี้ยงอยู่ไม่ได้พี่เปื่อนมาหลับเปลืองมาแวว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 อย่างเรียวดำ รถกระบะก็มาเร็ว ซึ่งจังว่าเรายืดออกไปนู่นมันจะยืดได้ จริงๆมันต้องยืดออกไปนู่นซึ่งมันยืดเพื่อ เหตุผลมาไอ้นี่ มันติดกับ ไอ้ที่เล่นนี่นะ เอาไหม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  คนตานู่มาเร่ง ยืดไปเลย นี่นะกระบะมาเลยละ บอกกระบะมาเที่ยวเรา ก็เดียวกับปั๊มมันก็ ครับพอเราก้าวได้แล้วใช่ไหม ดึงปั๊บล็อกเลย เปิดการไม่เรียกเวลา โอเคปั๊บล็อกแต่มาแล้ว ยืดไปหน้าไม่ตีก่อน โอ้เห็นไหนปันต้องติดมาเร็ว นี่เราจะปั๊บล็อกแล้วนะ มันต้องเต่งได้ครับตรงนี้ เห็นไหมมามาได้มากเร่ง ต้องไปกว่าเลย โอเค ใจแต่งกี่ที่นี่อย่าไปตัวร้ายอย่าแน่รถตาแกกูขับเองนี่ แต่งไปเลย แต่ว่าต้องตั้งลำให้ตรงก่อนแต่ว่าต่อแต่งนะ ว่าตรงแล้วคือแต่งได้เลย ล็อกเอวได้เลยปรับล็อกได้เลยเลี้ยงอยู่ไม่ได้ แต่ไม่แก้มันเลี้ยงได้เลยแต่ไม่แก้มันนะแต่ถ้าว่าแก้มันแก้มันแต่เดี๋ยวผมไปวิ่งดินแล้วเลยนี่ ผมไม่แก้ไม่ได้แล้วผมไปวิ่งดินแล้ว เลี้ยงอยู่ไม่ได้ แต่ผมไม่ไปวิ่งดินไม่ปลื้ออะไรตะวัง เอววนนายเลยได้ได้เลย โอเค ถ้าเราไปตานู้นเลยตานี้มันได้กันเลยนะ เอาไหมเอาไหม เวียงไปตานู้นเลยก่อน ผมเอาปรับล็อกออกแล้วนะ เราไปตานู้นไปตานี้ดีวะ ไปตานี้ไป ผมไปกี่ได้นู้นก็ลาวแต่ขึ้นขึ้นไปกู ไปกี่แต่ขึ้นไปกูก็ลาวสบายตานี้ โอ้ดึงปรับล็อกปรับล็อก นี่ เออไอ้เจ็ดตอนนี้เพื่อเคยก้าวได้ตรงกันแล้วไอ้เจ็ดของอีนั้น <coughs> มันก็ไม่ได้อยู่ตีผมก็ขึ้นไปกูไม่ได้ ถ้าเราไปไหว้ตอนนี้มาเองเออเอาไปไหว้ตรงกลางเหมือนเดิม ไหว้ตรงกลางเหมือนเดิมไหว้ตรงกลางเหมือนเดิม เอาไว้ตรงกลางอันเหมือนเดิม พอขึ้นรถแต่เดียวว่าเขามาแต่ลงรถขึ้นรถมันขึ้นไม่ได้หรอกเมื่อกี้นั่ง เอาไว้ตอนนี้นี่ เครื่องมาร์กเอ็ดไหมไม่รู้ไว้ไหนดี <laughs> เอาไว้ตรงนี้นี่ไม่กีดไกลแล้ว อย่างนี้เต้นดอกเอนี่ ไปเล่ง ต่อไปเหยียดไหม ฟังเอาหลังคา โอเคเดี๋ยวไปประนั่งก่อน